สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค่ะวันนี้เนี่ยเราเรียกบุญสัมพันธ์นะคะเพราะคุณเชื่อไหมว่าการที่เราได้มาสถานที่ในสถานที่หนึ่งแล้วมาเจอกันเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ บุญสัมพันธ์แล้วมาเจอกันนะคะคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเจิมแต้มในความเป็นอักษรลงไปในมือที่ถนัดฟังดีนะ มือไหนที่เราถนัดเตรียมไว้เลยค่ะมือที่เรารับทรัพย์ตลอดเวลาเนาะมือที่เรารับทรัพย์รับเงินต่างๆกรุณาเช็ดให้แห้งนะคะเช็ดให้แห้งนะแล้วก็ยื่นมือมาให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะใส่อักขระอยู่3ตัวคือรอวยที่อาจารย์ถนัดในการเขียนนะคะเขาเรียกว่าการเจิมหรือการจิกในส่วนเส้นวาสนาให้เกิดมีคำว่ารวยเกิดขึ้นในเวลาเข้าวัดเนี่ยให้เข้าซ้ายออกขวาเสมอนะคะแต่พอถึงจุดตรงจอดรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวจะหันหัวออกนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวตอนนี้ระหว่างที่ทุกคนเดินเนี่ยเดี๋ยวทุกคนท่องตามอาจารย์เนาะระหว่างที่เราถือผ้าท่องตามตั้งนะโม3จบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป มีการงานที่ดี การเงินที่ดีบริวารที่ดีสุขภาพที่ดีขอให้หลุดพ้นจากหนี้สินและความทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ3ครั้งค่ะ สาธุสาธุสาธุพระห้ามสมุทรคือใครที่มีโอกาสมาเจอพระองค์ท่านเนี่ยเท่ากับปัญหาต่างๆจะยุติทั้งหมดในเรื่องราวของต่างๆอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรเรื่องราวต่างๆเขาเชื่อกันว่าคนโบราณเนี่ยถ้ามาเจอองค์พระห้ามสมุทรเนี่ยปัญหาทุกอย่างเคราะห์ต่างๆจะหลุดหมด แต่ที่นี่เองมีพระห้ามสมุทรถึง2พระองค์ด้วยกันนะคะดังนั้นที่เนี่ยถือว่าเป็นสายมูโดยส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าสัวหลายท่านหรือว่าคนจีนหลายคนที่เป็นนักธุรกิจต่างๆจะอยู่ในลายแทงว่าจะต้องมาที่นี่ให้ได้ในประเทศไทยมีไม่กี่จุดนะคะขอให้ท่านประทานพร ให้ข้าพเจ้า หลุดพ้นจากหนี้สิน หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในทุกๆครั้งที่เรากราบขอพรทั้งหมดเสร็จสรรพเนี่ยเราจะต้องเจอ ทางออกนะคะแล้วก็ความสำเร็จและที่สำคัญคือองค์พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย เรามากราบสักการะทุกเรื่องราวทั้งหมดเราจะหลุดพ้นทุกสิ่งพร้อมนะคะข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อองค์พระศรีอริยเมตไตร ให้กับข้าพเจ้า มีการงานที่ดี มีการเงินที่ดี มีบริวารที่ดี มีความรักที่ดี มีสุขภาพที่ดี ด้วยเถิดเขาบอกอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์จะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรืออาจารย์จะไปที่ไหนอาจารย์ต้องหาวันมาที่นี่ให้ได้ เพื่อพี่ๆน้องๆฮอนด้าทุกคนดิฉันเลยก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเองมาได้เจอทุกๆคนอธิษฐานไว้ว่าวันเนี้ยทุกคนจะต้องร่ำรวยกลับไปสมความปรารถนาทุกคนค่ะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้นำถวายในครั้งนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้า มารุมมาตุ้ม ค้าขายดี มารุมมาตุ้ม เลื่อนขั้นเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งสมความปรารถนา มารุมมาตุ้ม มีความโชคดี ตลอดไป ด้วยเทินสาธุ3 ครั้งค่ะสาธุจุดแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปพิจารณาแล้วเจอองค์หลวงปู่ทวด เราจะกราบสักการะท่านนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ นำสิ่งที่เราอยู่ในมือเนี่ยฮะไปกราบสักการะก็คือไปขอพรทางตาไข่หรือไอ้ไข่กันพร้อมไหมคะพร้อมเดินตามอาจารย์มาเลยค่ะทุกๆ ครั้งเนี่ยเวลามาทางใต้เนี่ยเราจะนึกถึงองค์หลวงปู่ทวดเป็นอันดับแรกเชื่อว่าทุกคนรู้จักอย่างแน่นอน คือองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยฮะเป็นต้องบอกเป็นสิ่งที่หลายคนด้วยแรงศรัทธาของชาวใต้เนี่ย ท่านเองจะปกปักรักษาจะให้พรความแคล้วคลาดต่างๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าใครที่มีโอกาสเดินทางมาเนี่ยถ้ามีโอกาสนะคะแล้วก็เจอองค์หลวงปู่ทวดสักการะท่านเนาะเพื่อเป็นการเปิดทางในหลายสิ่งทุกคนพร้อมไหมคะส่งผลให้ข้าพเจ้า มีสติปัญญา และความกล้าหาญ รวมถึงความสำเร็จทุกประการ ด้วยเทินสาธุ3 ครั้งค่ะสาธุสาธุสาธุในชุดของทุกคนจะมีทองคำเปลวใช่ไหมคะโอเคคุณขออนุญาต1ใบเนาะแล้วก็แปะ เราอยากจะแปะตรงไหนได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณคะ <laughs> ความเชื่อส่วนบุคคลถ้าในกรณีเขาบอกถ้าแปะที่เท้าเนี่ยคือการเดินทางไม่ว่าจะไปทิศทางไหนก็ตามก็คือการค้ามารุมมาตุ้มนะคะถ้าเกิดในกรณีมือคือการหยิบจับต่างๆแต่ถ้าเกิดแปะตรงบริเวณนิ้วโป้งก็เปรียบเสมือนการอำนาจบารมีต่างๆนะคะคุณ แล้วก็จริงๆอาจารย์ถ้าเกิดจะให้แนะนำคือเราจะแตะให้แตะตรงบริเวณมือกับเท้าเพื่อการเดินทางต่างๆส่วนจากนี้ถึงตอนบนเนี่ยเราขออนุญาตแตะช่วงนี้ลงมาน่าจะดีกว่า2จุดที่อยากแตะคือไม่ว่าจะเดินทางที่ทางไหนค้าขายดีนะคะส่วนขอให้มีอำนาจบารมีคือนิ้วโป้งนะคะและบริเวณท่อนตรงหัวเข่าเรื่องใดๆได้หมดนะคะขออนุญาตเนาะสามารถติดได้เลยค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวมองไปที่ตะไคร่นะคะคุณขยับมาเลยค่ะ ขยับมานิดนึงโอเคนะคะโอเคมองที่ตะไคร่นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอบารมี จากพระองค์ท่าน ขอประทานพร ให้ข้าพเจ้า นับจากวินาทีนี้ เป็นต้นไป สำเร็จทั้งการงาน สำเร็จทั้งการเงิน สำเร็จทั้งธุรกิจ สมความปรารถนา ทุกประการ ด้วยเทินสาธุ3 ครั้งค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะ
ซึ่งอาจารย์ซินแสเป็นหนึ่งนะปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ซึ่ง วันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนได้รับเคล็ดลับดีๆ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยน่ารักมากๆตั้งแต่เช้าได้มีโอกาสพูดคุยกันเตรียมตัวว่า ทุกท่านเป็นยังไงมายังไงเหนื่อยไหมทำกิจกรรมอะไรมาบ้างวันนี้เลยตั้งใจจัดเต็มให้พวกเราเต็มไหมฮะ เต็มไหมตั้งแต่ที่วัดจนถึงนี่เต็มไหมฮะถ้าเต็มฝากติดตามผลงานอาจารย์ซินแสเป็นหนึ่งด้วยนะครับทางไหนดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องบอกนี้วันนี้เป็นบุญสัมพันธ์ค่ะถ้าอาจารย์เนี่ย บกพร่องเรื่องอะไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแล้วก็เชื่ออยู่เรื่องหนึ่งคุณขาการที่เราได้เจอกันเนี่ยมันคือพรหมลิขิตและบุญสัมพันธ์แล้วความโชคดีเมื่อครู่มีคนถาม4 6 7คุณโชคดีแล้วนะที่ได้เจอเหมือนคุณหมอตรวจแล้วเธอแฝงอยู่ข้างในแล้วเธอเจอเธอแก้จบแล้วหลังจากนี้เธอจะรุ่งรุ่งแล้วก็รุ่งส่วนคนที่ได้เลขอื่นก็รุ่งแล้วรุ่งอีกสมความปรารถนานะคะส่วนติดตามอาจารย์ก็คือทุกช่องทางที่คุณเสิร์ชเข้าไปใน Google แล้วก็เจออาจารย์นะคะนั่นคือทุกที่ที่เราอยู่นะคะวันนี้ คุยแซบโชว์ใช่ค่ะนะคะใช่โอเค
โหนกระแสด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ พี่ใจเย็นๆพี่ <laughs> โอ๊ยตายครับโทษนะคะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยสมความปรารถนานะคะขอให้ทุกคนทำสิ่งใดสำเร็จสำเร็จและก็สำเร็จทุกคนค่ะ
สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย